กวยจั๊บอุบลเส้นเหนียวนุ่มเครื่องแน่น มาเด้อค่ะพี่น้อง ตาแซ่บบ่ เห็นบ่ค่ะ เป็นตาแซ่บแฮงเด้อ หมูยอหลายๆ ตีนไก่ แซ่บอีหลี มาเด้อค่ะ มื้อนี้พามากินก๋วยจั๊บเครื่องแน่นค่ะ ปรุงรสแบบ จี๊ดจ๊าดแซ่บแบบนี้ ซดน้ำก่อนอันดับแรก เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เส้นเหนียวแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ฟินมากค่ะ โอ้ ฟินอีหลีเด้นี่ นุ่ม ตามด้วยน่องไก่ค่ะ น่องไก่ น่องไก่บักใหญ่หนึ่ง นุ่มค่ะ เคี้ยวนุ่มละลายในปากเลยนะคะ เส้นก็นุ่มแฮง แซ่บค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ นำกัน ตีนไก่บักใหญ่เลยค่ะ นุ่มละลายในปากคือกันค่ะ น้ำนี่ก็จะปรุงให้แซ่บแน่ แม่ใหญ่มักแบบออกเปรี้ยวออกเผ็ดเด้อ ผู้ใดมักแบบนี้ก็มากินนำกันเด้อค่ะ มีทั้งตีนไก่แล้วก็หมูยอค่ะ กินไม่เบื่อค่ะ บ่อย กินได้บ่อยๆ เลย ร้านก็อยู่ข้างๆ บ้าน อันนี้ซี่โครงนะคะ ซี่โครงได้หลายชิ้นเลยค่ะ ซี่โครงหมูอ่อนๆ ตุ๋นจนเปื่อยนุ่มเลยล่ะ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี ซดน้ำฮ้อนๆ นี่ส่วงเลย นี่ค่ะ กระดูกซี่โครงอ่อน 40 บาทนี่ได้หลายแฮงค่ะ ตีนไก่มาอีกอันแล้วค่ะ นุ่ม เส้นเหนียวนุ่มค่ะ แซ่บ ผู้ใดอยากผู้ใดมัก มาเยี่ยมมายามบ้านแม่ใหญ่ แม่ใหญ่สิเลี้ยงเด้อค่ะ มาได้เลยค่ะ ก๋วยจั๊บอุบลเขาก็สิ เส้นนี่เขาสิซื้อมาจากจังหวัดอุบลเด้อค่ะ เขาจะเฮ็ดอยู่ที่อุบล เผ็ดเผ็ด เผ็ดค่ะ <laughs> เผ็ดแฮง เผ็ดแต่ว่าก็แซ่บเนาะ ค่ะ ว้าว เหนียวนุ่มอีหลี คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ มาค่ะ แซ่บแฮง ผู้ใดอยากมาเด้อค่ะ มากินนำกันจ้า